กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสาคร ขออนุญาตสรุปเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวในจังหวัดสมุทรสาคร ดังนี้ เนื่องจากแรงงานต่างด้าวในจังหวัดสมุทรสาครมีจำนวนมาก และเป็นปัญหาที่สำคัญนำมาซึ่งปัญหาอาชญากรรม ปัญหาสาธารณสุข ปัญหาการค้ามนุษย์ ปัญหาสิ่งแวดล้อม รวมทั้งมีการสร้างอิทธิพลในกลุ่มแรงงาน เพื่อหาผลประโยชน์ ดังนั้น นายนฤตย์ นิรามัยวงศ์ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสาคร ได้ให้คณะกรรมการในการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว เร่งบูรณาการในทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว ที่ส่งผลกระทบต่อสังคมและเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีผลการดำเนินการที่สำคัญที่ผ่านมา ดังนี้ เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2568 คณะทำงานชุดเฉพาะกิจตรวจแรงงานของจังหวัดสมุทรสาคร และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสาคร ได้บูรณาการร่วมกันในการตรวจสอบร้านขายของที่มีป้ายหน้าร้านเป็นภาษาจีน ในพื้นที่ชุมชนเคหะท่าจีน อำเภอเมืองสมุทรสาคร จำนวน 3 ร้าน ผลการตรวจสอบ พบมีสินค้าที่มีตราสัญลักษณ์ป้ายราคาเป็นภาษาจีน และมีสุราจีนเป็นจำนวนมาก ผลการตรวจสอบเป็นสุราที่นำเข้าโดยผิดกฎหมาย และไม่มีใบอนุญาตการค้าสุรา จึงได้ให้สรรพสามิตจังหวัดสมุทรสาคร ตรวจสอบและแจ้งความดำเนินคดีต่อไป เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2568 นายนฤตย์ นิรามัยวงศ์ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมกับนายพิเชษฐ์ ทองพันธ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ได้สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงในจังหวัดสมุทรสาคร เข้าปฏิบัติการตรวจสอบสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบันเทิง ผับ บาร์ ในพื้นที่ตำบลท่าจีน อำเภอเมืองสมุทรสาคร ผลการตรวจสอบ พบว่ามีการลักลอบเปิดให้บริการแก่แรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาโดยผิดกฎหมาย และไม่มีการขออนุญาตเปิดสถานบริการ จึงได้มีการจับกุมเจ้าของสถานบริการ ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดี และได้มีคำสั่งให้รื้อถอนอาคาร รวมทั้งปิดสถานที่อย่างถาวรต่อไป เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2568 คณะทำงานชุดเฉพาะกิจตรวจแรงงานของจังหวัดสมุทรสาคร และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสาคร ตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าว ในอาคารพาณิชย์ 5 ชั้น อำเภอกระทุ่มแบน พบแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน 3 ราย กำลังทำงานเป็นครูสอนหนังสือให้เด็กเชื้อสายเมียนมาจำนวนประมาณ 80 คน จึงขอแจ้งข้อหาว่าเป็นคนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้ และควบคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ผลการตรวจสอบการทำงานของแรงงานต่างด้าวและสถานประกอบการ ตั้งแต่ตุลาคม 2567 จนถึงเมษายน 2568 มีการตรวจสอบนายจ้างจำนวน 1,393 ราย ตรวจสอบลูกจ้างจำนวน 6,586 ราย โดยตรวจพบนายจ้างที่กระทำผิดกฎหมายจำนวน 185 ราย และแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายจำนวน 277 ราย สำหรับการปฏิบัติชุดเฉพาะกิจ เป็นการปฏิบัติงานในลักษณะการบูรณาการร่วมกัน เพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายมีประสิทธิภาพและครอบคลุมในทุกมิติ สำหรับการตรวจแรงงานต่างด้าว จะไม่มีการเปิดเผยเวลาและสถานที่ในการตรวจ เพื่อป้องกันข่าวการตรวจสอบที่อาจรั่วไหลไปได้ ปัจจัยความสำเร็จที่สำคัญที่ผ่านมา คือ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสาคร จะให้ความสำคัญและกำหนดเป็นวาระเร่งด่วน รวมทั้งเป็นประธานการประชุม มอบนโยบายแนวทางในการกำกับดูแลการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้การแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสาคร ขอจบการสรุปเหตุการณ์ที่สำคัญในการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวของจังหวัดสมุทรสาครเพียงเท่านี้